สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาวเราค่ะทุกทุกท่านทุกทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Brawl Falls กันอีกเช่นเดิมเช่นเดิมนะผม ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะอยู่เกมนี้แบบ อีกนานแสนนานอะไรอย่างเงี้ยถึงด่านจะซ้ำก็ไม่เป็นไรครับทุกคนก็ ก็ไม่รู้นะผมชอบดีอะครับโอเคครับกด play กันเลยเลยทีเดียวเชียวนะช็อตนี้ มาเข้าให้ จังหวะนี้ครับ รอไปกี่วินาทีครับโอ้โหรอไปที่สี่สิบหกวินาทีครับเดี๋ยวเราตัดตอนเข้าอยู่ในเกมกันเลยละกันนะผม let's go baby เหลือห้าวิกันที่สุดท้ายสามวิสุดท้ายครับหนึ่งวิครับเหลือศูนย์วิกันที่สุดท้าย เต็มไปได้หกสิบครับหกสิบคนครับไม่มีขาดและก็ไม่มีเกินใดๆเกิดขึ้นมาพร้อมอย่างทุกคน เฮ้ยทำไมไม่เข้าเกมล่ะช็อตนี้ อะไรครับเนี่ยงงแหละ เอาเฮ้ยค้างกระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวนะโอเคครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพภาพเป็นไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะใจเย็นครับช็อตนี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยว อะไรครับเนี่ยจบแล้วมา เฮ้ยทำไมรู้สึกกระตุกเล็กน้อยนะกระตุกกระตุกเล็กน้อยนะช็อตนี้ ไปนะครับช็อตนี้ เออรออุ้ยมาแล้วว่าจะไม่มาแล้วช็อตนี้เอาใหม่ครับทุกคน เอาใหม่ครับ ไปครับไปครับไปครับระเบิดบึ้มบ้ามซอมเบ้หรือเปล่า โอ้โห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 เละเละเละหมด เละตุ้มเปเลยช็อตเมื่อเอ้ยลื่น อุ้ย อุ้ยโอ้โหคนก็เยอะเกินให้ตายเดอะซีรีส์ผมโคตรชอบเลยครับช็อตนี้ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย ไปครับ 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 รอบนี้ครับขาสั้นแต่ตัวยาว ก็ได้เปรียบเลยครับช็อตนี้ ไปแล้วครับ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  ไปแล้วครับไปแล้วครับ ครับ ไปแล้วครับ ไปครับรอรอได้รอนะ รอได้รอรอได้รอ อุ้ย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 รอดได้เปล่า ไปแล้วครับ ไปแล้วครับช็อตนี้ ไปแล้วครับช็อตนี้อุ้ยอุ้ยกระตุกเล็กน้อยเดี๋ยวนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพ่อหนุ่มเดี๋ยวนะตอนนี้กระตุกเล็กน้อยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ลากครับลากลากมาหน่อยลากมาหน่อยลากเฮ้ยต้องลากมันเข้า อุ้ยสามเอ็ดคนแล้วสามสองแล้วครับจังหวะนี้ช็อตนี้สามสามครับสามสามครับทับสี่สามสี่เปล่าสามหกครับเลขสองตัวสุดท้ายนั่นคือใครนะผมสับเข้าไปครับสับเข้าไปสับเข้าไป โนเนียโปนังนี่ครับเอาใส่เข้าไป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 หนึ่งคนสุดท้ายสวยโอเคครับ หลังจากนั้นก็ไปด่านต่อไปเลยละกันนะผมพร้อมกับสามสิบแปดคน ครบตามจำนวนเลยเรียบร้อยก็คือแบบไอตัวนั้นมากากอะครับโทษทีมันก็เลยแบบ เข้าได้มากอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับที่เหลือก็โดนปั่นกลายเป็นโกโก้คันอีกเช่นเดิม มาด่านต่อไป เราจะไปเป็นด่านไหนกันครับผมรอชมกันได้เลยนะช็อตนี้ ด่านอะไรครับเนี่ยโหด่านนี้ก็ด่านเดิมกันอีกเช่นเดิมและเช่นเคย มาเข้าให้ อ่ะช็อตนี้ เอาเฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยผมแล้วไม่เข้าใจเลยอะครับ จังหวะนี้ครับเข้าที่ยี่สิบสี่คนนะครับผม มา สาม สอง หนึ่ง let's go ไปครับ ไปครับ ฝั่งนี้ดีสุด โอ้เกือบแล้วเราอ่ะเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ไปดิไปดิไปดิ โอ้ยโดนตีกะว่าจะตีคนอื่นกลายเป็นโดนตัวเองเฉย โอ้ชอบโอ้โหเละเละบอกเลยเละหมด เละหมดเลยอ่ะอุ้ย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  จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับไปแล้วครับไปแล้วครับช็อตนี้ช็อตนี้ไปแล้วครับ ช็อตนี้ไปแล้วครับ ช็อตนี้มาแล้วครับช็อตนี้ ช็อตนี้ครับช็อตนี้ ช็อตนี้ครับช็อตนี้ยังไง โอ้ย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 อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะเฮ้ย เราจะไม่ผ่านได้ยังไงครับเอ้ยเบรกเบรกไว้เบรกไว้บอลนุ่มเฮ้ยโคตรชอบเลยอะ เฮ้ย แล้วครับทุกคนไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วนะช็อตนี้โอ้โหโดดไม่ข้ามให้ตายเถอะโคตรชอบเลย ไปแล้วครับ เฮ้ยเบรกก่อน เออ เอ้ยเอ้ย ไม่น่าไปไหนไม่น่าไปได้ไปไหนหรอกเราอะจังหวะเนี้ย ไม่โดนดิ ไม่โดนไม่โดนโดดไม่ขึ้น แล้วใครมันมาดึงเนี่ยเฮ้ย ไอ้โดดไม่ไป โดดไม่ไปมีคนดึง มีคนดึง จังหวะนี้คนเข้าไปเพียงแค่อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเราอะเราเกือบโดนแล้ว อุ้ยสวย รอดแล้ว รอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้วเราอะเตรียมตัวครับไปแล้วครับไปแล้วครับช็อตนี้ ช็อตนี้ไปแล้วครับ นี้ไปแล้วครับ ช็อตนี้ครับไปแล้วครับคนที่สี่ต้องคือเรา เนี่ยสวัสดีครับกล้วยหอมจอมซนกล้วยหอมจอมซนกล้วยหอมจอมซนไอ้ให้มาตกไอ้มาตกเฮ้ยเฮ้ยรอดเฉยรอดเฉย ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ โอ้ยเดี๋ยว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 ตกตกตก ไปดีกว่าเดี๋ยวเราตาย ไอ้เราเข้าไปแล้ว มาดิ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 เฮ้ยได้เหลือสามสิบวิสุดท้ายนะทุกคนอะไรไม่ตกเลยตกคู่เฮ้ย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 ตกเฉยเลยครับ โอ้โห ไปเล่นใหม่นะไอ้หนู ครับเหลือสิบห้าวิสุดท้ายนะทุกคน เดี๋ยว เพิ่งเข้าไปห้าคนเอง ช็อตนี้ครับเจ็ดคน เจ็ดคนครับช็อตนี้เหลือแปดวิสุดท้ายยังไงครับ แปดวิสุดท้ายเฮ้ยห้าวิ หนึ่งวิสุดท้ายครับจังหวะนี้ครับโอ้เข้าเพียงแค่เจ็ดคนเท่านั้นนะครับผมช็อตนี้ อะไรกันครับเนี่ยเข้าแค่เจ็ดคนจากยี่สิบสี่คน เฮ้ยอย่าบอกนะจบเร็วอะไรขนาดนี้มันไม่ใช่แล้วช็อตนี้โอ้โห ไอพวกที่เหลือโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะโอ้โหรอบนี้เยอะจริงแล้วเจ็ดคนสุดท้ายนะเราจะไปด่านไหนนะช็อตนี้ เออ โอ้โหแบบคือเหมือนเหมือนตัดสินเลยอ่ะเอาตรงนะมาเจ็ดคนสุดท้าย พร้อมยังทุกคน เราต้องเราต้องแบบวัดที่หนึ่งแล้วนะครับผมจังหวะนี้ มาเจ็ดคนสุดท้าย อ้าวโชวัชชาวัตโตวัตเตี้ยเหรอ โดดครับอุ้ยอุ้ยโดดไม่ข้าม โดดไม่ข้ามเออเออยังได้อยู่ยังได้อยู่ช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้ยังได้อยู่ช็อตนี้ยังได้อยู่ช็อตนี้ยังได้อยู่ช็อตนี้ไม่ได้แล้วตกมาทุกคนอยู่ขอบดีสุด ขอบดีสุดนะจังหวะนี้ขอบดีสุดนะ ขอบดีสุดนะ ขอบดีสุดขอบดีสุด แน่แน่แน่ ขอบดีสุดนะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเลยให้ตายเถอะโอ้โหเดี๋ยวนะตกมาด้านล่างสุดเลย อุ้ยจังหวะนี้ยังไม่มีใครตกเลย ให้ไม่ได้อย่างนี้ดิทุกคน ให้ไม่ได้อย่างนี้ดิ ไปสี่คนแล้วเหลือเหลือเหลือกี่คนเนี่ย เหลือกี่คนเนี่ยช็อตนี้ ช็อตนี้เหลือกี่คนเดี๋ยวนะแล้วสองคนสุดท้ายสองคนสุดท้าย เราไม่มีที่ไปโอ้โหให้ไม่ได้อย่างนี้ดิบัว โอ้ไอ้นี้รอดอ่ะโอ้โหให้มาได้อย่างนี้ดิ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันด่านต่อไปเลยนะผม let's go baby เราก็ได้กันที่สองนะครับผมโอ้โหโคตรเสียดายเลยอ่ะโอเคครับ let's go baby แล้วสิบวิสุดท้ายนะครับผมช็อตนี้ เก้า ห้าห้าวิสุดท้ายนะผมสี่วิสุดท้ายครับ แล้ว ก็ ศูนย์ครับพร้อมกับแถมมาหนึ่งคนเป็นหกสิบเอ็ดครับหกสิบคนนะช็อตนี้มาด่านต่อไปคือด่านอะไรครับผม พร้อมบวกเต็มที่นะช็อตนี้ช็อตเมื่อกี้คือแบบจบเร็วเกินนะ อือหือโอ้โหด่านนี้อีกแล้วเฮ้ยอะไรครับนี่ไม่ค่อยโดนใจเลยจังหวะนี้ครับเข้าไปที่สามสิบแปดคนนะครับผม พร้อมกับอะไรก็ไม่รู้นะ หนึ่งสอง let's go baby กันเลยทีเดียวเชียวนะช็อตนี้ ครับ โดดครับห่างไกลจากผู้ชน เอาเฮ้ยไม่กดเหรอ เออมันต้องอย่างนี้ต้องกดอย่างนี้โอ้โหเดี๋ยวไปแล้วกดนี่ฮาเล็กฮาน้อยเลยนะช็อตนี้ไปดิเฮ้ยเออ โอ้ยเฮ้ยโดดไม่ไปโดดไม่ไปโอ้โห เฮ้ยอะไรครับเนี่ยมันจะไม่ใช่อะไรช็อตนี้มา ขอสมาธิแป๊บทุกคน ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไม่พลาดนะช็อตนี้ โอ้ยเบียดทำไมเนี่ยอยากรู้จริงเลย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เฮ้ยยังได้อยู่ โอ้ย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  โอ้ยยังได้อยู่ช็อตนี้ ช็อตนี้ครับยังได้อยู่ช็อตนี้โอ้ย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 ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยืนอยู่ยังยืนอยู่ยังยืนอยู่ เอาเรียงไปเลยครับคนที่สามเฮ้ยเราเข้าคนที่สี่ เดี๋ยวน้อยเราก็คนที่สี่เลยละกันนะตกไป ไอไอผักกาดขาวไม่ใช่มันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ไอกะหล่ำปีเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะจังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไงยังไงครับเดินมาอย่างนี้เดินมาอย่างนี้อุ้ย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 มันตีผมโอ้โหตีปิวเลยนะช็อตนี้ช็อตนี้ครับตกไปตกไปครับช็อตนี้ ช็อตนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันด่านต่อไปเลยนะผม let's go baby โอเคครับสามสิบแปดคนอย่างรวดเร็วนะครับผม โอเคครับด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรครับผมเรารอดูกันได้เลยนะช็อตนี้ บ๊ายบายที่เหลือเจอกันด่านหน้านะเฮ้ยไม่ใช่บ๊ายบายที่เหลือเจอกันเออเกมหน้าเลยละกันในพวกนี้ก็ไปเล่นเกมใหม่เลยโอ้ ขนาดสามสิบกว่าคนนะเนี่ยเข้ายังไม่ผ่านเลยอะโอ้จบแล้วมาด่านต่อไปครับผม ด่านต่อไปเป็นโอ้โหด่านเตาแก๊สอีกแล้วเฮ้ยเออก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะผมด่านนี้โอเคครับ มา เริ่มกันเลยทีเดียวเชียวนะช็อตนี้ โอเคครับจังหวะนี้ครับคนเข้ามาที่ยี่สิบสี่คนนะครับผมพร้อมกับมีค้อนสีแดงอยู่ตรงกลางนู้นด้วยนะ โอเคครับมา นับเวลากันเลยทีเดียวสามสองหนึ่ง let's go ไปครับ แน่ไปก่อนดิ สวย เฮ้ยมีคนรอด แน่ถูกเผาดิถูกเผาไปเป็นโกโก้คันกันเลยทีเดียวเทียวโอ้โห จะผ่านอยู่แล้วจะผ่านอยู่แล้ว โอ้โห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  อุ้ยอุ้ยสีเขียวแล้ว นิ่งไว้นิ่งนิ่งได้ลูกพ่อนิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ลูกพ่อไปแล้วจ้า มาและจ้ามาและจ้าแล้วช็อตนี้ ช็อตนี้มาและจ้า มาและจ้าพี่น้อง พี่น้องโอ้ยโอ้โห บัวก็ดูไม่ได้ดู ไอ้ตายเด้อซีรีส์ ให้มาได้อย่างนี้ดิบัว โอ้โหมาแล้วมาแล้ว ช็อตนี้มาแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้มาแล้วครับยาวใหญ่เลยนะช็อตนี้ ช็อตนี้ครับเข้าไปที่สิบคนโอ้โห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  สิบเจ็ดคนนะผมจังหวะนี้พร้อมกับมีกล้วยน้อยอยู่ด้านหน้าหนึ่งคน จังหวะนี้ครับเออ เออ ไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันครับจังหวะนี้ยี่สิบเอ็ดโอ้โหยี่สิบสี่คนอย่างรวดเร็วนะครับช็อตนี้ มาเขาให้ อือแบบเหมือนเกมเร็วนะตาเนี้ย อี พี นี้เหมือนเหมือนเราเล่นเกมเร็วอะไรอย่างเงี้ยแบบป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บแบบอือจบด่านจบด่านอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับจบแล้วช็อตนี้ bye bye ไอ้พวกกากทั้งหลายก็เล่นตาใหม่เลยละกันนะ ว่าตาต่อไปน่าจะเข้าเป็นแค่สิบคนน่าจะใช่นะผมว่าอย่างนั้น นี่ โอ้ด่านนี้อีกแล้ว อืม จบแล้วมา ไม่เคยหวั่นเท่าไหร่อ่ะครับเออเจอได้ทุกด่านอะไรอย่างเงี้ยโทษทีละกัน มา เข้าให้ช็อตนี้ สามสองหนึ่ง let's go ยัง let's go baby กันเลยทีเดียวเชียวนะช็อตนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อุ้ย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่อุ้ย อุ้ย ยังไม่ได้เลยช็อตนี้ ช็อตนี้ช็อตนี้ ช็อตนี้ช็อตนี้ได้อยู่ยังได้อยู่ช็อตนี้ ช็อตนี้ รอไฟก่อนไป ไปครับไป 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 ไปครับเอ้ย สวย ดีมานี้พี่โคตรชอบเลย แอะมาดิ มาดิอาราอาราทำไมอ่ะ พอหนุ่มจะทำไมหรอ พอหนุ่มโอ้ยจังหวะนี้ครับคนที่สองก็อยู่นี่อุ้ยทำไมอ่ะได้เจ้าที่สองแล้วโอ้โหก็ได้แค่นี้แหละ อืมอย่างน้อยเราก็ได้ที่สองอะครับโอ้โห สู้ๆครับสู้ครับทุกคนอุ้ยนอนนอนเต็มเลยอะ นอนเต็มนอนทำไมอะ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 ยืนนิ่ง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 นะ ยืนยืนนะ ยืนเข้าไปตีเข้าไปตีได้ตีครับตีได้ดีตีได้ตีครับตีได้ยืนยืนไม่ใช่ยืนมันนอนอ่ะมันไม่ได้ยืนเมื่อกี้มันนอนโอ้ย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 ใช่ใช่โอเคครับตอนนี้ก็สิบคนกันไปที่เรียบร้อยด่านต่อไปน่าจะเป็นด่านตัดสินก็เลยทีเดียวนะช็อตนี้ มา เหลือก็ แบบเหมือนมาไม่ถึงฝันอะไรอย่างเงี้ยแบบพอจะถึงก็แบบได้อันเนี้ยอะไรอะไรก็ไม่รู้ครับพูดไม่รู้เรื่องอะไรครับช็อตนี้ มาด่านต่อไปเป็นด่านอะไรครับผมเรามาเราลุ้นกันเลยเลยทีเดียวนะช็อตนี้นะครับผม อะไรครับขอแบบง่ายๆเอ้ยด่านนี้อีกแล้วมาผมชอบ มาผมชอบเลยครับช็อตนี้ เฮ้ยโอเคครับ เราคงต้องเหลี่ยมอย่างเดียวครับวิ่งอย่างเดียวครับผมจังหวะนี้ไม่มีคนอยู่หลังเราครับเรากดได้เลยกดวิ่งรอเลยช็อตนี้ อาจ้า ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับนิ่งได้นิ่งลูกพ่อนิ่งได้นิ่งลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อนะลูกพ่อใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมีคนตกลงไปแล้วนะมีคนตกลงไปแล้วหนึ่งช็อตมีคนตกลงไปมีคนตกลงไปครับมีคนตกโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วกดแล้วโทษทีเรามีบุญนะ โอ้ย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 ไม่นิ่งเลยโอ้ยไม่นิ่งไม่นิ่ง แฮ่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 ทุบได้ทุบนะทุบได้ทุบนะทุบได้ทุบนะไม่รู้ใครเป็นใครแล้วช็อตนี้ช็อตนี้นะช็อตนี้นะทุบเข้าไปทุบเข้าไปทุบได้ทุบทุบได้ทุบโอ้ยเกือบตกแล้วช็อตเมื่อกี้นี้ มาดิมาดิมาดิสองคนอะสองคนก็มาดิ ไอ้เดี๋ยววันนี้ครับเออตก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 อ๋อเด้ออ๋อเด้อเรียบร้อยใครได้ที่หนึ่งโอ้โหเอ้ยไอ้นี่มันแย่งที่หนึ่งผมอะผมอยู่ตรงนี้และช็อตเมื่อกี้นะโอเคครับก็จนสุดท้ายของรายการแล้วนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับเจอกันคลิปต่อไปนะผมไปเจอกันว่าคลิปต่อไปผมจะไป เอ่ออัดคลิปอะไรหรือว่าไปลง อี พี ไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกระทืบไลค์ด้วยทุกคนกด sub โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปจุ๊กกู้บอย
My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.